สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนุชกับวิชาสังคมศึกษาของป .หก กันค่ะ นี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยกันค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วเราดูกันไปถึงเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะคะะว่าแบ่งออกเป็น สามส่วนด้วยกัน นั่นก็คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นวันนี้มาดูส่วนท้องถิ่นกันค่ะ ในส่วนท้องถิ่นก็จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งทำหน้าที่บริหารงานในแต่ละท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบต่อการบริหารงานอย่างอิสระนะคะมีอำนาจในการบริหารงานการเงินการคลังรวมถึงกำหนดนโยบายของตนเองและมีหน้าที่ดำเนินกิจการภายในกรอบ ที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งประกอบไปด้วย องค์กรปกครองสองท้องถิ่นนะคะก็จะประกอบไปด้วยสองลักษณะด้วยกันนั่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบ ทั่วไปนะคะก็จะมี อบจ อบต เทศบาลนะคะแล้วก็แบบที่สองก็คือรูปแบบพิเศษค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนั่นก็คือ กรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยากันค่ะ วันนี้มาดูหน้าที่นะคะหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ตัวแรกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือที่เรา รู้จักกันในนามอบตนะคะตัวย่ออบตนะคะเป็นหน่วยบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่จัดตั้งขึ้นเพื่อกระจายอำนาจสู่องค์กร ภาคประชาชนในระดับตำบลนะคะเพื่อการพัฒนาพื้นที่ในตำบลอย่างเหมาะสม บทบาทของอบต.ก็จะประกอบไปด้วย การรักษาความสะอาด ของถนนทางน้ำรวมถึงสาธารณูปโภคต่างๆนะคะป้องกันแล้วก็ระแวดระวังเรื่องของโรคติดต่อส่งเสริมและอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปมาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวที่สองก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะตัวนี้จัดตั้งขึ้น เป็นหน่วยงานในการดูแลพัฒนาพื้นที่ในเขตจังหวัดให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะบทบาทหน้าที่ก็อย่างเช่นดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อ พัฒนาท้องถิ่น จัดให้มีโรงพยาบาลในระดับจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆรวมถึงการสร้างและบำรุงรักษา ถนนหนทางทั้งทางบกและก็ทางน้ำนะคะรวมถึงสาธารณูปโภคต่างๆในระดับจังหวัดค่ะ ตัวที่สามค่ะเทศบาลนะคะเทศบาลเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นที่มี ลักษณะที่มีเป้าหมายเพื่อกระจายอำนาจสู่ประชาชนอีกเช่นกันประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการปกครองรวมถึงการบริหารจัดการและก็การพัฒนาด้านต่างๆนะคะ กฎหมายนะคะแบ่งเทศบาลออกเป็น สามประเภทด้วยกันนะคะ เล็กสุดก็คือเทศบาลตำบลนะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเทศบาลเมืองแล้วก็แบบที่สามก็คือเทศบาลนครนะคะบทบาทหน้าที่ของเทศบาลก็อย่างเช่นรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนป้องกันและ ระวังเรื่องของโรคติดต่อ อย่างเช่นช่วงนี้ก็ ไวรัส โคโรนานะคะก็ต้องช่วยกัน ป้องกันนะคะ จัดให้มี น้ำสะอาดรวมถึง ประปาน้ำอุปโภคบริโภคต่างๆให้ประชาชนได้ใช้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆรวมถึงส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวภายในเขตพื้นที่ของตนเองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะตัวแรกกันค่ะกรุงเทพมหานครนะคะมีลักษณะเป็นการปกครองในรูปแบบที่พิเศษนะเนื่องจาก เป็นพื้นที่เมืองหลวงแล้วก็มีประชากรจำนวนมากรวมถึงเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญนะมีความแตกต่างในเรื่องของการปกครองกับรูปแบบอื่นๆที่กล่าวมานะคะก็อย่างเช่น มีกฎหมายบริหารราชการ เป็นของตนเอง มีผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครที่เป็นผู้บริหารซึ่งผู้ว่าก็มาจากการเลือกตั้งนั่นเองค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการบริหาร กิจการสาธารณะต่างๆภายในเขตพื้นที่ของตนเองนะคะบทบาทหน้าที่อาทิเช่น การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการดูแลรักษาในที่สาธารณะต่างๆการรักษาความสะอาดแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมถึงพัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะเมืองพัทยาค่ะ เมืองพัทยาก็จะมีลักษณะเป็นการปกครองในรูปแบบพิเศษ เช่นกันกับกรุงเทพมหานครเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศนะคะมีนักท่องเที่ยว ที่เป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจำนวนมากแล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่มีเงินทุนหมุนเวียนมากบทบาทหน้าที่ของเมืองพัทยาก็อย่างเช่นรักษาความสงบเรียบร้อย วางผังเมืองแล้วก็ควบคุมการก่อสร้างในเขตพื้นที่ของเมืองพัทยาดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม ควบคุมและส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวรวมถึงการกำจัดขยะมูลฝอยแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆค่ะ อันนี้คือหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งคุณครูก็แยกออกมาเป็น ด้านๆหรือว่าแยกออกมาตามประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้นักเรียนได้เห็นซึ่ง โดยรวมแล้วภารกิจหรือหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ทีนี้มาดูการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยกันค่ะ เรา คนไทยทุกคนนะคะรวมถึงนักเรียนเองสามารถนะคะส่งเสริมกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับประชาธิปไตยได้อาทิเช่นการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ถ้านักเรียนอย่างเช่นนักเรียนเนี่ย มีอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนักเรียนก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการรณรงค์ให้ผู้ปกครองของเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นค่ะการร่วมมือกันแก้ปัญหาภายในชุมชน โดยใช้หลักเหตุผล การร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองให้คงอยู่และก็ได้ใช้ประโยชน์ ร่วมกันให้นานที่สุดนะอย่างนี้เป็นต้นค่ะ คุณครูหวังว่าเมื่อจบคลิปนี้แล้วนักเรียนจะสามารถทำใบงาน ได้แล้วก็ทำใบงานได้อย่างมีความสุขนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ